คุณกำลังอยู่ในซีรีส์เฝ้าเดี่ยว 40 วัน ก้าวสู่การเกิดผลมากตามแผนการของพระเจ้า เป็นภาค 2 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 23 ของ 40 วันแล้ว เรามาถึงหนังสือลูกาบทที่ 7 ผมจะสรุปย่อๆดังนี้นะครับ เมื่อพระเยซูชุบคนตายให้ฟื้นได้ ชื่อเสียงของพระองค์ก็โด่งดังไปทั่วยูเดียและดินแดนโดยรอบ แต่ขณะเดียวกัน ยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็ถูกจับขังคุก เพราะไปพูดเตือนแรงๆถึงความบาปของกษัตริย์เฮโรดที่ไปเอาเมียของน้องชายมาเป็นเมียของตัวเอง เมียคนนี้ชื่อเฮโรเดียสนะครับ และเธอก็เก็บความเจ็บแค้นไว้ในใจ ขณะที่ยอห์นนั่งอยู่ในคุกอย่างทุกข์ยากลำบาก เขาก็ได้ยินชื่อเสียงของพระเยซูที่เลื่องลือไปถึงในคุกนะครับ เขาจึงให้ลูกศิษย์2คนไปถามพระเยซูว่า พระองค์เป็นผู้นั้นหรือไม่ ผู้นั้นก็คือพระเมสสิยาที่เขาเคยประกาศ เขาเริ่มเกิดความลังเลสงสัยนะครับ เพราะถ้าพระเยซูเป็นพระเมสสิยาแล้ว ทำไมเขาผู้ซึ่งรับใช้พระองค์อยู่จะต้องมาทุกข์ยากลำบากในคุก พี่น้องที่รักคริสเตียนเราส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละครับ พอเจอความทุกข์ยากลำบาก มันก็เป็นโอกาสที่เจ้ามารซาตานจะมาใส่ความสงสัยเข้ามาในความคิดของเรานะครับ แล้วพระเยซูก็ฝากลูกศิษย์2คนของยอห์นให้กลับไปบอกว่า คนตาบอดมองเห็นได้ คนง่อยเป็นอัมพาตเดินได้ คนโรคเรื้อนหายสะอาด คนหูหนวกได้ยิน คนตายแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้ และข่าวประเสริฐก็ประกาศแก่คนยากจนยากไร้ คนที่ไม่สูญเสียความเชื่อนี้ก็เป็นสุข ตรงนี้พระเยซูไม่ได้ตอบตรงๆไปนะครับว่าพระองค์คือพระเมสสิยาจริงๆ แต่พระองค์ใช้การกระทำที่ผ่านมาเป็นหลักฐานนะครับ เพราะว่ายอห์นเขาเป็นคนประกาศเองว่าพระเมสสิยาเป็นคนเช่นนี้ตามที่มีในคำพยากรณ์หนังสืออิสยาห์แถมพระเยซูทำได้มากกว่าคำพยากรณ์นั้นเสียอีก คือพระองค์สั่งคนตายให้ฟื้นได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีเลม่าอยู่คือถ้าคุณเป็นคริสเตียนและกำลังเจอความทุกข์ยากลำบากในชีวิต อาจจะกำลังติดคุกของหนี้สิน ติดคุกของความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกันทุกวัน ติดคุกอะไรก็ตาม ทั้งๆที่คุณก็ขยันขันแข็งรับใช้พระเจ้า ขอหนุนใจให้คุณอย่าลังเลสงสัยและอย่าด่วนละทิ้งความเชื่อนะครับ แต่ให้ระลึกถึงการอัศจรรย์มากมายที่พระเยซูได้ทำ โดยเฉพาะการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่สุดๆ คือการสั่งให้คนตายฟื้นขึ้นมาใหม่ได้ ซึ่งไม่มีใครในโลกนี้จะทำได้นะครับ มันก็จะทำให้คนมั่นใจว่าพระเยซูก็คือพระเมสสิยาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของคุณจริงๆนะครับ แล้วคุณก็จะต่อต้านคำมุสาโกหกของมารซาตานได้ครับ ต่อมาชื่อเสียงของพระองค์ก็โด่งดังไปถึงพวกฟาริสีนะครับ และก็มีฟาริสีคนหนึ่งก็อยากจะรู้จักพระเยซูมากจึงเชิญพระองค์กับเหล่าสาวกไปร่วมงานเลี้ยงดินเนอร์ที่บ้านของเขานะครับ ก็ปรากฏว่าจู่ๆมีหญิงชั่วคนหนึ่งเข้ามาในงานเลี้ยง ซึ่งตามธรรมเนียมชาวยิวเขาจะไม่ห้าม นะครับ ถ้าเขาจัดงานเลี้ยงคนยากจนก็ใครๆก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมกินและดื่มได้ แล้วหญิงชั่วคนนี้ซึ่งพระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่านางทำชั่วอะไร แต่บางคนอนุมานว่านางเคยเป็นหญิงโสเภณีมาก่อนนะครับ นางก็มาร้องห่มร้องไห้ แล้วก็เอาผมเช็ดเท้าของพระเยซู จูบแล้วจูบอีกที่เท้าของพระองค์ จากนั้นก็เอาน้ำหอมราคาแพงมาชโลมที่เท้าของพระองค์นะครับ เจ้าฟาริสีผู้เป็นเจ้าของงานเลี้ยงก็คิดในใจว่า ถ้าพระเยซูเป็นผู้เผยพระวจนะ ก็น่าจะหยั่งรู้ได้ว่านางคนนี้เป็นหญิงชั่วเป็นคนบาป ทำไมจึงยังปล่อยให้นางมาแตะเนื้อต้องตัวเช่นนี้ สงสัยพระเยซูจะไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะละมั้ง พระเยซูผู้เป็นพระเจ้าซึ่งหยั่งรู้ความคิดในใจของมนุษย์ได้ พระองค์ก็รู้ว่าฟาริสีคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ในใจ จึงพูดขึ้นว่า คุณฟาริสีครับ ผมมีอะไรจะบอกคุณ เจ้าหนี้คนหนึ่งมีลูกหนี้2ราย คนหนึ่งเป็นหนี้500เดนาริอัน อีกคนเป็นหนี้50เดนาริอัน แต่ทั้งคู่ไม่มีเงินจ่ายคืน ฝ่ายเจ้าหนี้ใจดีจึงยกหนี้ให้ทั้งหมด ผมขอถามคุณฟาริสีว่า ลูกหนี้2คนนี้คนไหนจะรู้สึกรักซาบซึ้งใจต่อเจ้าหนี้มากกว่ากันครับ ฟาริสีก็ตอบกลับมาว่าคนที่ได้รับการยกหนี้มากกว่า ก็ย่อมรักมากกว่า พระเยซูจึงกล่าวกับเขาว่า คุณตอบถูกแล้วครับ คุณฟาริสี แล้วพระเยซูก็หันหน้าไปทางหญิงชั่วนั้น และพูดกับฟาริสีคนนั้นว่า ผมเข้ามาในบ้านของคุณ คุณไม่ได้ล้างเท้าให้ผม แต่นางคนนี้ เอาน้ำตามาล้างเท้าของผม แล้วก็เอาเส้นผมของเธอมาเช็ด ผมเข้ามาในบ้านของคุณ คุณไม่ได้จูบผม แต่นางคนนี้จูบที่เท้าของผมไม่หยุดเลย ผมเข้ามาในบ้านของคุณ คุณไม่ได้รินน้ำมันรดศีรษะของผม แต่นางคนนี้เอาน้ำหอมมารดที่เท้าของผม ผมขอบอกความจริงแก่คุณว่า หญิงคนนี้ได้รับการยกโทษบาปมากมายของเธอ เธอจึงรักมาก แต่คนที่รู้สึกว่าตัวเองได้รับการอภัยน้อย ก็จะรักน้อย แล้วพระเยซูก็พูดกับนางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้ารอดจากการถูกพิพากษาโทษบาป จงไปเป็นสุขเถิด แล้วผู้คนในงานเลี้ยงก็ต่างซุบซิบกันว่า ผู้นี้เป็นใครกันหนอจึงให้อภัยโทษบาปได้ เพราะมีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่อภัยบาปได้ พี่น้องที่รักถึงตรงนี้ให้คุณกดสต็อปหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าประเด็นแรกเหตุใดฟาริสีคนนี้จึงคิดในใจว่าพระเยซูคงไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะ ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวเขาครับ ประเด็นที่สองเหตุใดหญิงชั่วคนนี้จึงร้องห่มร้องไห้และจูบเท้าพระเยซูไม่หยุด แถมเอาน้ำหอมรินใส่เท้าของพระองค์ด้วย ตรงนี้สะท้อนถึงอะไรในตัวผู้หญิงคนนี้ครับ ประเด็นที่3เหตุใดพระเยซูจึงกล่าวว่าหญิงชั่วคนนี้ได้รับการยกโทษบาปแล้วจงไปเป็นสุขเถิด ตรงนี้สะท้อนถึงแผนการอะไรของพระเจ้าครับ ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูนะครับ สำหรับผมเรมาที่ผมได้รับก็คือประเด็นแรก ฟาริสีคนนี้ได้ยินชื่อเสียงโด่งดังของพระเยซูที่ทำการอัศจรรย์ได้มากมายทั่วแคว้นยูเดียนะครับ เขาจึงคิดว่าพระเยซูคงเป็นผู้เผยพระวจนะเช่นเดียวกับเอลียาหรือเอลิชา เขาก็เลยเชิญพระองค์มาร่วมในงานเลี้ยงดินเนอร์ของเขานะครับ และเมื่อเขาเห็นหญิงชั่วซึ่งอาจจะเคยเป็นโสเภณีเข้ามาในบ้านแล้วก็มาจูบเท้าพระเยซู เขาก็คิดในใจว่าพระเยซูคงไม่ใช่ผู้เผยพระวจนะตัวจริง เพราะอะไรครับ เพราะคนยิวสมัยก่อนนะครับ เขาจะรังเกียจคนบาปมากๆนะครับ ไม่ยอมเข้าใกล้เลย ไม่ยอมให้มาแตะเนื้อต้องตัว เพราะมองว่าคนบาปก็ล้วนมีมลทิน เขาจะร้องยี้แล้วก็รังเกียจเหมือนเป็นตัวเสนียดจันไรแบบนั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกฟาริสีที่เคร่งครัดในกฎศาสนาก็จะยิ่งคิดว่าตัวเองวิเศษวิโสเลอเลิศกว่าคนอื่น บริสุทธิ์ผุดผ่องมากกว่าใครๆนะครับ ประเด็นที่2เหตุใดหญิงชั่วคนนี้จึงทำเช่นนี้ นั่นก็เพราะเธอรักพระเยซูมากไงล่ะครับ พระเยซูยกตัวอย่างให้ฟาริสีฟังเรื่องลูกหนี้2คนที่ไม่มี ปัญญาที่จะจ่ายหนี้นะครับ แล้วก็ได้รับการยกหนี้ให้เหมือนกัน คนที่เป็นหนี้มากถึง500เดนาริอันก็ย่อมรักเจ้าหนี้มากกว่าคนที่เป็นหนี้แค่50เดนาริอันจริงไหมครับ ถึงตรงนี้ผมก็รู้สึกอยากจะรู้ว่า500เดนาริอันนี้มันเป็นเงินกี่บาทไทย ผมก็เลยไปถาม AI ดูนะครับ AI ก็ตอบมาว่า1เดนาริอันเท่ากับ400บาทไทยสมัยนี้ คำนวณแล้วก็ประมาณ 200,000 บาทนะครับ ดังนั้น คนที่เป็นหนี้ 200,000 บาท แล้วได้รับการยกหนี้ทั้งหมด ก็ย่อมรักซาบซึ้งใจในความเมตตาของเจ้าหนี้มากกว่าคนที่เป็นหนี้แค่ 20,000 บาท จริงไหมครับพี่น้อง ตรงนี้พระเยซูก็กำลังเปรียบเทียบให้เจ้าฟาริสีคนนี้รู้ตัวว่า พระองค์เป็นยิ่งกว่าผู้เผยพระวจนะ พระองค์อ่านใจอ่านความคิดเขาได้และยกโทษบาปได้ แล้วก็เปรียบเทียบแบบนี้ก็เหมือนกำลังจะบอกว่าฟาริสีคนนี้ก็คือลูกหนี้ที่ติดค้างเงินแค่ 20,000 บาท แต่หญิงชั่วคนนี้ติดค้างเงิน 200,000 บาท ดังนั้นหญิงชั่วนี้เมื่อได้รับการยกหนี้แล้วก็ย่อมรักพระเจ้ามากกว่าฟาริสีรักพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักคุณรู้ไหมครับว่าตามธรรมเนียมชาวยิว เวลามีแขกเข้ามาในบ้านนะครับ เจ้าบ้านจะต้องล้างเท้าให้แขก และจะจูบที่หน้า แล้วก็เอาน้ำมันรดศีรษะของแขกนะครับ แต่ฟาริสีคนนี้ไม่ได้ทำตามธรรมเนียมเลย เพราะเขาคิดว่าตัวเขาเลอเลิศประเสริฐศรีพอๆกับผู้เผยพระวจนะ เขาจึงไม่ได้ทำแบบ นี้กับพระเยซูอย่างที่ควรจะทำตามธรรมเนียมชาวยิวนะครับ แต่ว่าหญิงชั่วคนนี้เขาทำครบหมดเลยนะครับ ล้างเท้าพระเยซูด้วยน้ำตาของเธอ แล้วก็เอาผมเช็ด จากนั้นก็จูบที่เท้าอีกด้วย แล้วก็เอาน้ำหอมรดที่เท้าอีก มันแสดงออกถึงการเคารพรักและเทิดทูนพระเยซูสุดๆ ตรงข้ามกับฟาริสีอย่างสุดขั้วเลยนะครับ พระเยซูจึงกล่าวว่าผู้ที่ได้รับการอภัยมากก็จะรักมาก ส่วนผู้ที่ได้รับการอภัยน้อยก็จะรักน้อย คราวนี้มาใคร่ครวญประเด็นที่3นะครับ เหตุการณ์ตอนนี้สะท้อนถึงแผนการอะไรของพระเจ้าที่มีต่อชาวยิวและชาวโลก คำพูดของพระเยซูแสดงออกถึงน้ำพระทัยอย่างไรของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์ที่เป็นคนบาปนะครับ เรมาที่ผมได้รับก็คือพระเจ้ารักมนุษย์ทุกคนเท่าๆกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะรักคนดีมากกว่ารักคนชั่ว พระเจ้ารักเท่ากันหมดและพร้อมจะอภัยบาปให้เท่าๆกันถ้าเขาสำนึกผิดและกลับใจจากบาปนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้ามีนักโทษติดคุกเพราะไปปล้นธนาคารแล้วก็ยิงคนตายไป10ศพ แล้วก็มีนักโทษอีกคนแค่ไปขโมยจักรยานคนอื่นแล้วก็ติดคุก ถ้าทั้งคู่สำนึกผิดและได้รับการอภัยโทษปล่อยตัวออกจากคุก คนที่ปล้นและฆ่าคนตายไป10ศพก็ย่อมซาบซึ้งในพระคุณความเมตตาของศาลของผู้พิพากษามากกว่าคนที่แค่ขโมยจักรยาน คุณพอจะนึกภาพออกไหมครับ พระเยซูยกตัวอย่างคนเป็นหนี้ 200,000 กับคนเป็นหนี้ 20,000 ดังนั้นคนเป็นหนี้ 200,000 ก็ย่อมรักมากกว่าคนเป็นหนี้แค่ 20,000 แน่นอนจริงไหมครับ ตรงนี้ก็หมายถึงมนุษย์เราทุกคนล้วนเป็นหนี้บาปเวรกรรมที่เราเคยทำบางคนก็บาปหนาสาหัสบางคนก็บาปน้อยแต่ถ้าสำนึกผิดและกลับใจใหม่พระเยซูในฐานะกษัตริย์ของอาณาจักรพระเจ้า ก็อภัยให้เท่ากันหมดนะครับ คนบาปหนาสาหัสก็จะรู้สึกรักพระองค์มากกว่าคนที่คิดว่าตัวเองบาปน้อยกว่านั่นเองแหละครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงตัวผมเองนะครับตอนที่มารับเชื่อพระเยซูใหม่ๆตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยจะรักพระเยซูเท่าไหร่นักนะครับเพราะอะไรครับก็เพราะผมคิดเข้าข้างตัวเองว่าผมเป็นคนดีมีศีลธรรมไม่ได้เป็นคนชั่วผมไม่เคยฆ่าใครแม้แต่ยุงมากัดผมก็ยังไม่ตบแค่ไล่มันไป และผมก็ไม่เคยทำผิดศีล5ศีล8ศีล10ของชาวพุทธที่ไปวัดทำบุญตักบาตรสม่ำเสมอเป็นประจำนะครับ ผมก็เป็นชาวพุทธที่ทำความดีมากมาย ตอนนั้นผมก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าผมเป็นคนดีไม่ได้ทำบาปอะไรเลยก็คงคล้ายๆฟาริสีคนนี้แหละครับ และเมื่อมารับเชื่อพระเยซู ผมก็แค่ต้องการให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาเรื่องการงานการเงินด้วยการอัศจรรย์ ไม่ได้คิดว่าจะต้องสำนึกผิดในบาปอะไร ผมจึงไม่ค่อยรักพระเยซูเท่าไหร่นัก ส่วนใหญ่จะรักและซาบซึ้งในพระเจ้าพระบิดา เมื่อได้รับพระคุณที่พระเจ้าตอบคำอธิษฐานเท่านั้นนะครับ แต่มีวันหนึ่งที่ผมได้อ่านหนังสือมัทธิวบทที่ 5 พระเยซูสอนสาวกว่าอย่าฆ่าคนเพราะมันเป็นความบาป แต่พระเยซูกล่าวต่อไปอีกว่ามาตรฐานของพระเจ้าในอาณาจักรของพระองค์นั้นสูงกว่านี้ ก็คือถ้าแค่คิด ขุ่นเคืองโกรธเกลียดใคร ถึงแม้ยังไม่ได้ฆ่าเขาแค่พูดด่าว่าไอ้โง่ แค่นี้ก็บาปถึงตกนรกแล้วนะครับ และกฎศีลธรรมทั่วไปสอนว่าอย่าล่วงประเวณีผิดลูกเมียเขา แต่พระเยซูกล่าวว่าแค่มองใครแล้วมีใจกำหนัดก็บาปหนาถึงตกนรกแล้ว นี่แสดงถึงมาตรฐานของพระเจ้านั้นสูงกว่ากฎศีลธรรมของทุกๆศาสนาในโลกนี้มากมายนัก ดังนั้นจึงไม่มีมนุษย์คนใดสามารถที่จะทำตามมาตรฐานของพระเจ้า ไม่มีใครสามารถเข้าอาณาจักรของพระเจ้าได้เลยนะครับ เป็นคนบาปและจะต้องตกนรกกันทั้งโลก ผมเองจึงได้รู้ตัวว่า ตัวผมเองแม้จะเคร่งครัดในกฎศีลธรรมกฎศาสนาเพียงใด ก็ไม่มีทางที่จะทำได้ถึงมาตรฐานของพระเจ้าเลย ตั้งแต่นั้นมาผมจึงเริ่มรักพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะถ้าสำนึกผิดและกลับใจพระเยซูก็จะอภัยให้ แต่ถ้าไม่มีพระเยซูทำบาปแค่ด่าว่าคนครั้งเดียว หรือพูดโกหกเพียงครั้งเดียวในชีวิตก็ตกนรกแล้วนะครับ ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าเลยชั่วนิรันดร พระเยซูจึงเป็นทางรอดทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ได้เข้าอาณาจักรของพระเจ้า แล้วจะไม่รู้สึกรักพระเยซูได้ยังไงล่ะครับ เมื่อเห็นพระองค์ยอมทนทุกข์ทรมาน ตายบนไม้กางเขนเพื่อรับโทษความผิดบาปแทนพวกเรา อาเมนไหมครับพี่น้อง พี่น้องที่รักครับ ถ้าคุณไม่ค่อยจะรู้สึกรักพระเยซู อาจจะเป็นเพราะคุณคิดในใจแบบเดียวกับฟาริสีคนนี้ ดังนั้นเฝ้าเดี่ยววันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ทบทวนชีวิตตัวเอง คุณเคยด่าใครหรือไม่ครับ คุณเคยพูดโกหกใครหรือบ้างไหมตั้งแต่เล็กจนโตนี้ เคยสักครั้งไหมครับ หรือคุณเคยหงุดหงิดขุ่นเคืองใครแล้วก็ด่าว่าเขาไหมครับ คุณเคยรู้สึกกำหนัดเมื่อเห็นหนุ่มหล่อสาวสวยหรือไม่ครับ แม้จะเพียงครั้งเดียวในชีวิต ถ้าเคยก็ทำบาปแล้วนะครับพี่น้อง และคุณต้องการพระเยซูเพื่อลบบาปเหล่านี้ของคุณออกไป มิฉะนั้น คุณก็ไม่มีทางที่จะไปถึงมาตรฐานที่จะ อยู่ในสเปคของคนที่จะเข้าในอาณาจักรของพระเจ้าได้นะครับ แต่ถ้าคุณเชื่อในกางเขนพระเยซู คุณเชื่อว่าการทนทุกข์ทรมานแสนสาหัสของพระเยซูบนกางเขนนั้น ก็เป็นการรับโทษบาปทุกอย่างแทนคุณ ถ้าคุณมีความเชื่อแบบนี้แล้วคุณก็สำนึกผิดกลับใจ คุณก็จะได้รับการอภัยโทษบาปทุกอย่างให้คุณเริ่มต้นเดินใหม่ได้ คุณก็จะได้เข้าอาณาจักรของพระเจ้าทันทีนะครับ ซึ่งถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณก็ได้อยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแล้วอย่างสบายๆ โดยที่ คุณไม่ต้อง ตกอยู่ในความผิดบาปแล้วก็ตกนรกไปชั่วนิรันดร์นะครับ แต่คุณจะต้องสำนึกผิดกับใจจริงๆนะครับ พระเจ้าชันสูตรจิตใจคุณได้ ถ้า คุณ โกหกหลอกลวงพระเจ้าพระองค์ก็รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งใจทำบาปแล้วก็มาสารภาพแบบนี้ไม่มีทางที่จะได้รับการอภัยโทษบาปนะครับ พี่น้องครับก็มีพี่น้องบางคนเคยบอกผมว่าถ้าเป็นแบบนี้เขาคงจะต้องสารภาพบาปแทบทุกวัน เพราะเขาก็เผลอด่าคนหรือเผลอพูดโกหกหรือเผลอที่จะโกรธเกลียดคนอยู่บ่อยๆ แล้วพระเจ้าจะอภัยให้ไหม ผมตอบไปว่า เปโตรเคยถามพระเยซูว่ากี่ครั้ง พระเยซูตอบว่าอภัยให้7คูณ70 ครั้ง ซึ่งก็แปลว่าอภัยให้ทุกครั้งที่สำนึกผิดสารภาพและกลับใจนั่นแหละครับ ยิ่งคุณไวต่อการสำนึกผิดในบาปและมาสารภาพบาปคุณก็จะยิ่งรักพระเยซูมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันนะครับ แล้วก็มีพี่น้องคริสเตียนบางคนถามผมว่า แล้วจะทำยังไงจึงจะไม่เผลอทำบาปบ่อยๆ เพราะเขารู้สึกไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้เลย เขาพยายามบังคับตัวเองไม่ให้ทำบาปแล้ว แต่ก็รู้สึกฝืนแล้วก็ทำไม่ได้เลย เจอการทดลองทีไรก็แพ้การทดลองทุกที พี่น้องที่รักผมขอตอบว่าก็ดีแล้วนะครับที่ได้คิดได้แบบนี้ แต่ที่รู้สึกฝืนแล้วก็ไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้นั่นก็เพราะพยายามที่จะใช้กำลังตัวเองบังคับตัวเองไม่ให้ทำบาป มันก็เลยเกิดความรู้สึกฝืน มันก็คล้ายๆเป็นคนเคร่งศาสนานั่นแหละครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเคยเป็นแบบนี้ผมขอหนุนใจให้คุณรับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ก็คือจุ่มมิดในวิญญาณของพระเจ้าบ่อยๆนะครับ ไม่ใช่จุ่มมิดในไฟ ไม่ใช่รับไฟหรือรับบัพติศมาด้วยไฟนะครับ เพราะไฟนั้นมันหมายถึงไฟนรก แต่ให้คุณรับบัพติศมาจุ่มมิดในวิญญาณของพระเจ้านะครับทำได้อย่างไรก็โดยอธิษฐานขอให้วิญญาณของพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาครอบครองทุกอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณบ่อยๆนะครับ พระองค์สถิตประทับอยู่ในร่างกายของคุณแล้ว แต่คุณไม่ค่อยจะอธิษฐานขอให้พระองค์ครอบครอง คุณจึงดำเนินชีวิตไปตามเนื้อหนังอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือให้คุณอธิษฐานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่รัก วันนี้ผมขอให้พระองค์ครอบครองทุกอารมณ์ความคิดจิตใจของผมให้ตลอดทั้งวัน ขอพระองค์ครอบครองอย่างเต็มเปี่ยมเต็มล้น ในร่างกายในจิตใจในความคิดในวิญญาณของผม ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเต็มเปี่ยมอยู่ในผมตลอดทั้งวัน พี่น้องครับให้คนอธิษฐานแบบนี้บ่อยๆตลอดทั้งวันนะครับ แล้วคุณก็จะมีพลังในการต่อต้านการทดลองยั่วยุให้ทำบาปทุกอย่างได้ ตื่นเช้ามาก็เข้าเฝ้าพระเจ้าอ่านพระคัมภีร์แบบประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วอธิษฐานขอการเจิมเต็มล้นในพระวิญญาณ จุ่มมิดในพระวิญญาณของพระเจ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกๆวันเดี๋ยวคุณจะมีพลังภายในที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ สามารถที่จะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณและไม่ตามเนื้อหนังอีกต่อไปได้ แล้วการทำบาปก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับโดยพลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคุณ และถ้าคุณยังพลาดพลั้งทำบาปไปอยู่อีกก็ให้ไวต่อความบาปนั้นสำนึกผิดกลับใจสารภาพต่อพระเจ้าจากนั้นก็เอาใหม่อธิษฐานทูลขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในร่างกายคุณให้พระองค์ครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณใหม่จนเต็มเปี่ยมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะใช้เวลาวันละครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงในการอธิษฐานแล้วก็มอบถวายร่างกายความคิดจิตใจสมองของคุณทุกอย่างให้พระองค์ครอบครองทั้งหมดนะครับทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆทุกๆวันเดี๋ยวคุณก็จะมีชัยชนะต่อเนื้อหนัง ที่ชอบทำบาปได้เองแล้วการทำบาปก็จะค่อยๆลดน้อยลงไปเองนะครับ เขาเรียกว่ากระบวนการรับชำระให้บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็มีบางคนนะครับพี่น้อง เขาก็คิดว่าเราอยู่ในพันธสัญญาใหม่แล้วพระเยซูทำแทนเราแล้วเราไม่ได้รอดจากการถูกพิพากษาเพราะความประพฤติของเราแต่เรารอดเพราะความเชื่อในพระเยซู พี่น้องที่รักความเชื่อแบบนี้ก็ถูกครึ่งเดียวนะครับคือคุณรับเชื่อพระเยซูคุณก็รอดแล้วคือคุณ รอดจากการถูกพิพากษา ตายแล้วก็ไม่ตกนรกนะครับแต่ว่า คุณ ยังไม่ได้ตายจากโลกนี้ไปอยู่สวรรค์ทันทีใช่ไหมครับเมื่อคุณอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคุณก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกต่อไป แล้วก็มีโอกาสที่จะทำบาปได้อยู่เรื่อยๆการเป็นคริสเตียนแล้วพลั้งพลาดทำบาปมันไม่ได้ทำให้คุณตกนรกทันทีนะครับอาจารย์เปาโลกล่าวว่าไม่มีการพิพากษาสำหรับคนที่อยู่ในพระคริสต์ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วคุณทำบาปคุณก็คือคนชอบธรรมที่ทำบาป มันทำให้ความสัมพันธ์แบบพ่อลูกกับพระเจ้าเสียไปถ้าคุณไม่สำนึกผิดกลับใจคุณก็อาจจะถูกตีสอนด้วยความรักเพื่อให้กลับใจการตีสอนไม่ใช่การพิพากษาให้ไปลงนรกนะครับ แต่เป็นการที่พระเจ้าเข้ามาฝึกวินัยคุณ เพื่อที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลง ชีวิตคุณใหม่นะครับ และถ้าความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่ดี ชีวิตคุณมันก็จะไม่เกิดผลมากตามแผนของพระเจ้าไงล่ะครับ ส่วนคริสเตียนที่ตั้งใจจะทำบาปอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ก็แปลว่าเขาไม่ได้รับเชื่อพระเยซูอย่างจริงใจนะครับ ซึ่งก็คือคริสเตียนปลอมๆพระเยซูเปรียบเหมือนเป็นแกลบแล้วก็จะถูกเผาด้วยไฟที่ไม่รู้ดับในนรกนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าคุณมาอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูแล้วแต่ว่าคุณก็ยังตั้งใจจงใจที่จะทำบาปอยู่เรื่อยๆไปทุกๆวันไม่เคยรู้สึกสำนึกผิดเลยถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าคุณรับเชื่อแบบปลอมๆนะครับคุณก็เป็นคริสเตียนแค่ปลอมๆแม้คุณจะไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แม้คุณจะถวาย10 ลดแม้คุณจะ เข้ากลุ่มเซลล์หรือว่าคุณจะอธิษฐานต่อพระเจ้าก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่าคุณเป็นคริสเตียนปลอมๆคุณ อธิษฐานรับเชื่อพระเยซูโดยที่ไม่ได้คิดที่จะเลิก วิถีชีวิตเก่าที่บาปนะครับคุณก็ยังตั้งใจยังจงใจทำบาปอยู่เรื่อยๆแบบนี้เรียกว่าคริสเตียนปลอมนะครับ แต่ถ้าคุณอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูแล้วคุณก็ มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะ ไม่ทำบาปอีก ถึงแม้ว่าคุณจะพลั้งพลาดทำบาปไป มันก็ ไม่ตกนรกนะครับเพราะว่า คุณเป็นคริสเตียนแท้คุณมีความตั้งใจแน่วแน่คุณตั้งใจจริงๆแล้วที่จะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีไม่ทำบาปแต่ว่าคุณไปพลั้งพลาด พ่ายแพ้การทดลองยั่วยุให้ทำบาป เมื่อทำไปแล้วคุณก็เกิดสำนึกผิดกลับใจแล้วก็มา อธิษฐานสารภาพขอโทษต่อพระเจ้าแบบนี้คุณก็จะได้รับการอภัยแล้วก็ให้เริ่มต้นใหม่เดินใหม่กับพระเจ้าไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับและคุณก็อธิษฐานให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองอารมณ์ความคิดจิตใจของคุณไปเรื่อยๆคุณก็จะทำบาปน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับลักษณะนี้ คือ เป็นคนที่เรียกว่าคริสเตียนแท้ตั้งแต่วันแรกที่คุณรับเชื่อพระเยซูนะครับและก็ คุณก็จะเป็นคนที่มีสเปคอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้านะครับ เอาละครับถึงตรงนี้เรามาร่วมสนุกกันพิมพ์เลข1หรือ2ลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พิมพ์เลข1ถ้าคุณเป็นคริสเตียนก็ให้ลองนึกย้อนกลับไปตอนที่คุณอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูครั้งแรก เป็นเพราะคุณต้องการให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาชีวิตในขณะนั้นเช่นคุณอาจจะกำลังป่วยหนักแล้วก็อยากจะหายป่วยหรือขอให้พระเจ้าช่วยปลดหนี้หรือกำลังตกงานและขอพระเจ้าช่วยให้มีงานทำหรือทะเลาะกับสามีภรรยาและต้องการให้พระเจ้าช่วยให้ปองดองคืนดีกันหรือเพราะลูกดื้อ คุณอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูเพราะสาเหตุเหล่านี้โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดในบาปและต้องการให้พระเยซูอภัยโทษบาป คุณแค่ต้องการให้พระเจ้าช่วยแก้ปัญหาชีวิตของคุณ ถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณรับเชื่อพระเยซูด้วยเหตุเหล่านี้ก็พิมพ์เลข1ครับ พิมพ์เลข2ถ้าคุณเป็นคริสเตียนในวันที่คุณอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูก็เพราะคุณถ่อมใจสำนึกได้ว่าคุณทำบาปมามากมายและคุณต้องการได้รับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า เมื่อคุณอธิษฐานรับเชื่อต้อนรับพระเยซูแล้วคุณก็รู้สึกโล่งใจที่พระเจ้าอภัยโทษบาปให้คุณแล้วและคุณก็รักซาบซึ้งในพระคุณความรักความเมตตาของพระเยซูมากๆจนเกิดการกลับใจที่จะไม่อยากจมอยู่ในวิถีชีวิตเดิมๆที่บาปอีกต่อไปคล้ายๆกับหญิงชั่วโสเภณีคนนี้ ถ้าคุณเป็นแบบนี้พิมพ์เลข2ครับ เอาละครับพรุ่งนี้เรามาเฝ้าเดี่ยวกันต่อมาดูต่อไปว่าพระเจ้ามีแผนการอย่างไรกับชาวยิวและชาวโลกโดยผ่านทางพระเมสสิยาคือพระเยซูคริสต์ผู้นี้ผู้ที่ได้รับการเจิมตั้งให้เป็นกษัตริย์ในอาณาจักรของพระเจ้า อย่าพลาดติดตามตอนต่อไปนะครับถ้าคุณเป็นคริสเตียนคุณอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าแล้วเพราะคุณรับเชื่อต้อนรับพระเยซูแล้วและคุณควรจะรู้ต่อไปว่า ตั้งแต่นี้ไปคุณจะต้องทำอย่างไร ที่จะอยู่ในแผนการของพระเจ้าเพื่อจะมีชีวิตที่เกิดผลมากครับ อย่าพลาดนะครับ ติดตามตอนต่อไปขอพระเจ้าอวยพรครับ